ต่อไปนะคะเป็นเป็นหน้า สัตว์สัตว์อยู่ใน ในน้ำนะคะ
ค่ะ by the pond
ไดโนพอร์นะคะ
สัตว์ที่อาศัยอยู่ อยู่บริเวณริม ริมแม่น้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นกบ
ในทุ่งหญ้า ค่ะ
รอกกบนะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นแมลงปีกแข็งนะคะ
Beetle
Beetle แมลงปีกแข็ง เขาจะตัวเล็กมากเลย
อืม ใช่ค่ะ
ตัวเล็กนิดเดียวตัวแค่นี้
ค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวต่อไป
ตัวต่อไปเป็น
หม่ามี้ช่วยดูไหมคะ
อันนี้นะคะเป็นเป็น อันนี้เป็นผีเสื้อตอน ตอนเช้า
ค่ะ Butterfly ใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ
Butterfly ผีเสื้อนะคะและอันนี้นะคะเป็น
ค่ะ
เป็นเอ่อ
Bee ผึ้ง
บีผึ้งนะคะเป็นบีผึ้งตัวเล็กๆ
ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ น้องเอย่า
ตัวต่อไปเป็น เอ่อ เป็น
Dragonfly
เป็น dragonfly มีปีกใหญ่มากเลย
ค่ะแมงปอค่ะ
แมงปอนะคะอันนี้เป็นเป็นหนอนผีเสื้อตอนเขาเขาตอนเขาอยู่นานๆนะเขาจะเติบโตเติบโตเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เราเรียกว่า Caterpillar นะคะ หนอนผีเสื้อ
ก็จะเป็นแล้วนะคะและอันนี้ก็เป็นแมลงเออ
อ่าเป็นตั๊กแตนค่ะลูก
เป็นตั๊กแตน
ค่ะ
และอันนี้ก็เป็น
Grasshopper นะคะ Grasshopper
grasshopper นะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นผีเสื้อตอนกลางคืน
อืม ภาษาอังกฤษเรียกว่า moth
Moth
ค่ะ
ผีเสื้อตอนกลางคืนนะคะ ปีกเขาจะใหญ่ข้างบนแล้วปีกตรงข้างล่างเขาจะเล็กๆนะคะ
ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะลูก
ตัวต่อไปเป็นหอยทากนะคะ
ค่ะ เป็น snail หอยทากใช่ไหมคะ
ใช่
เขาจะเดินช้าหรือว่าเร็วคะเพื่อน
เออเดินช้า
ๆ ค่ะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะ
ตัวต่อไปเป็นตัวมดนะคะ
Ants มดนะคะ เพราะว่ามีหลายตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ตัวต่อไปค่ะ
ไอ้มดเขาจะตัวเล็กๆแต่ว่าเขาจะเดินเร็ว
อืม โอเคค่ะ น้องเอย่า ตัวต่อไปคือตัวอะไรคะ
ตัวต่อไปเป็น อืมเป็น
แมลงวันหรือเปล่าคะ
แมลงวันตัวสีดำนะคะ
ค่ะ Fly แมลงวันค่ะ
ฟลายแมลงวันแล้วแล้วปีกเขาจะเป็นสีฟ้า
ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
อันนี้เป็นเป็นเริ่มหนอน
ถูกต้องค่ะ
เริ่มหนอนเขาจะกินดินอยู่ใน เขาจะ เขาจะเอาคำจมูกของเขาขุดขุดขุดให้ให้เป็นรูรูแล้วเขาก็จะ จะเลื้อยไปที่รูแล้วเขาก็จะออกมาจากรูบนหัวแล้วก็บนตัวแล้วก็บนหาง
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ และก็ตัวสุดท้ายสำหรับหน้านี้คืออะไรคะ
ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็คือ เอ่อแมงมุมค่ะ
ถูกต้องค่ะ Spider ใช่ไหมคะ
แมงมุม แมงมุมเป็น spider นะคะ อันนี้เป็นเป็นเป็นบ้านของเขา
ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็น Sea Animal นะคะ
ค่ะ เป็นสัตว์ในท้องทะเลใช่ไหมคะน้องอายา
ใช่ค่ะ
สังเกตเห็นตัวใหญ่ที่สุดเลยตรงกลางคือตัวอะไรนะ
ตรงกลางคือตัวปลาวาฬปลาวาฬเขาจะจะตัวใหญ่มากอยู่ในท้องทะเล
อาศัยอยู่ในแถบไหน น้ำน้ำลึกหรือว่าน้ำตื้น
อาศัยอยู่ในน้ำ น้ำลึก
โอ้โหลึกสุดๆเลยใช่ไหมคะเพราะว่าทำไมคะ
ลึกสุดๆในในท้องทะเลนี้ เขาเขาปลาวาฬเขาจะอยู่ลึกอยู่ในมหาสมุทรนะคะ
อืม อ๋อ อยู่ในน้ำลึกเพราะว่าพี่เขาตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
ตัวใหญ่เท่านี้เลย
โอ้โอเคค่ะ Whale ปลาวาฬใช่ไหมคะ
เวลปลาวาฬนะคะนี่
ค่ะ ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรดีคะพี่ย่า
ตัวต่อไปเป็นตัว เอ่อ jellyfish
Jellyfish คือแมงกะพรุนใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้าไปเล่นทะเลอย่าไปเข้าใกล้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะมันเป็นยังไงลูก
เพราะว่าเพราะว่าในท้องทะเลอาจจะมีปลาฉลามหรือ หรือแมงกะพรุนหรือปลาอะไร เดี๋ยวมันจะกัดเราได้
อืม เพราะว่าแมงกะพรุนเขามีพิษรุนแรงมากเลยใช่ไหมคะ ขาของเขาใช่ไหมคะ
มันจะ มันมันจะมันจะผ่าขาของเราตอนตอนไปว่ายน้ำที่ทะเล
อ๋อ อ๋อ พิษของเขาจะโดน
เขา
โดนตามเนื้อตัวแล้วมันจะทำให้เนื้อตัวเราไหม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำ
เป็นแผลพุพองใช่ไหมคะ
ดูนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ อาจจะต้องอันตรายจนถึงขั้นแบบ
ต้องไปหาหมอเลยนะคะ
อ๋อ ไปหาหมอรักษาแผลเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวต่อไปค่ะพี่ย่า
ตัวต่อไปเป็นเป็น เอ่อ
Turtle
โทโถนะคะ เป็นเป็นเต่าทะเลใช่ค่ะ
เป็นเต่าทะเลใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรดีคะ
และ ตัวอันนี้เป็นตัว เอ่อ crab ปู
ว้าว คราบปูกล้ามของเขาเป็นไงคะ
แข็งมากแล้วเขาก็ทำแบบนี้ด้วยนะ
แข็งมาก ใช่
เขาทำแบบนี้
ถ้าเพื่อนๆเจอเวลาไปเล่นน้ำทะเลนะคะ อย่า อย่าได้เผลอไปจับนะคะ เดี๋ยวเขาจะงับมือนิ้วอาจจะแบบเนื้อแหว่งไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้ายิ่งตัวปูมันตัวใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
มือนิ้วมือเด็กๆยังเล็กอยู่นะคะ ต้องคอยระมัดระวังด้วยนะคะ ตัวต่อไปค่ะพี่เอย่า
ตัวต่อไปเป็นตัวปลาฉลาม
Shark ใช่ไหมคะ
ชากใช่ค่ะ
อันตรายมากเลย
นี่นะคะ
ใช่
แบบแบบนี้
เด็กๆ ถ้าเจอเวลาไปเล่นทะเลต้องต้องวิ่งหนีเลยนะคะ แล้วก็บอกผู้ปกครองให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทานเนื้อเป็นอาหารนะคะ โอเคค่ะ ตัวต่อไปค่ะพี่เอย่า
จระเข้เขาก็อยู่ในน้ำได้เหมือนกันนะคะแต่
ใช่จระเข้ทะเลก็มีค่ะ
แต่จระเข้เขาจะกิน กินอาหาร เขาจะไม่กินเป็นกินคนนะคะ เขาจะกินแต่แต่เนื้อไก่ที่ตายไปแล้ว
อ๋อ โอเค อันนั้นเป็นจระเข้ที่อยู่ตามสวนสัตว์ใช่ไหมคะแต่ถ้าอยู่ตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้เป็นเป็นปลาหมึก
เขาก็อาจจะกินได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วแล้วอันนี้ก็เป็นปลาหมึก
อ๋อ Octopus ปลาหมึกยักษ์
Octopus นะคะ
ค่ะ ตัวต่อไปค่ะพี่เอย่า
ตัวต่อไปเป็น เป็น
Starfish
Starfish นะคะ
ปลาดาวใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นปะการัง
อ๋อ ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ
แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้มัน แต่เด็กๆต้องระวังด้วยเพราะว่ามันอาจจะจะยิงหมึกใส่ใส่ใส่เด็กหรือใส่คนโตได้
อ๋อ โอเคค่ะ
มันจะยิงหมึกตรงตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ออกมาเป็นสีดำเลยใช่ไหมคะ
ใช
เสื้อผ้าอาจจะเลอะได้นะคะ
่
ตัวต่อไปค่ะพี่ย่า
ตัวต่อไปเป็นเป็น seahorse
อ๋อ Seahorse ม้าน้ำ
เป็น ใช่ค่ะ อันนี้เป็น seahorse ม้าน้ำนะคะ
ค่ะ แล้วก็ในท้องทะเลก็มีตัวอะไรด้วยคะ
นี่ปลา
เยอะแยะเลย Fish ใช่ไหมคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ
โอ้โห สิบตัวเลยเหรอคะ แล้วตัวสุดท้ายล่ะคะ
ใช่ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นเป็น dolphin
Dolphin ปลาโลมานั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นหน้าสวนสัตว์ที่เป็นที่เป็นเอ่อหน้าหน้าที่เป็นสวนสัตว์อยู่ในในป่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันค่ะ
ค่ะ เป็น Lost Small Animal นะ คะ
Lost No Animal นะคะ
ค่ะอันนี้เป็น
อันนี้เป็นเป็นนกเป็นนกที่ปากใหญ่มากเลยค่ะ
นกเงือกใช่ไหมคะน้องเอย่า
นกเงือกค่ะ
Toucan
ชื่อแคทแต่ว่าปากเขาจะแหลมแล้วก็จิกจิกต้นไม้ให้เป็นรูได้นะคะ
อ๋อ เขาจะทำเป็นบ้านของเขาใช่ไหมคะ เพราะว่าปากเขาแข็งแรงมากเพื่อนๆดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ปากเบ้อเร่อเลยค่ะ
บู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 
ตัวต่อไปค่ะพี่ย่าคือตัวอะไรดีคะ
ตัว เป็นตัวนกเรนโบว์นะคะแต่
อืม
แต่ว่าปากเขาจะจะไม่ใหญ่นะคะ ปากเขาจะเล็กๆนะคะ
ค่ะ เล็กๆน่ารักใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนตัวนี้นะคะ ตัวสีดำ
อืมตัวนี้ก็คือ Parrot นกแก้วนะคะ
แครอทนกแก้วเขาจะเป็นสี
เป็นนกสวยงาม
เรนโบว์
อืม มีหลายสีใช่ไหมคะ
เป็น เป็น เป็นเออเจ็ดสี
โอ้โฮ ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
ตัวต่อไปเป็น bat
ค้างคาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาออกหากินตอนไหนคะลูกเช้าหรือว่ากลางคืน
เขา กลางคืน
โอ
แล้วเขาก็จะนอนตอนเช้า
้ อืมค่ะ เหมือนเหมือนกันกับตัวไหนคะ
เหมือนกันกับตัวนกฮูก
อ๋อ เหมือนกันกับ owl นกฮูกเลยใช่ไหมคะออกหากินตอนกลางคืน
ใช่ค่ะอันนี้เป็นตัวนกฮูกค่ะ
อืม เพราะว่าสัตว์เหล่านี้เขาจะตาของเขาจะแพ้แสงนะคะ แสงในตอนกลางวันนะคะ แล้วก็เขาจะนอนพักผ่อนในตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ เอ่อ นอนพักผ่อนในตอนกลางวัน และตอนกลางคืนก็ออกไปหาอาหารนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
อันนี้เป็น ตัวต่อไปเป็นเป็นเสือ
ค่ะ ใช้อะไร
Tiger
เก่งมากค่ะ Tiger
เป็นเสือนะคะ
ค่ะ
เสือเสือเขาจะมีลายสีดำแล้วก็ลายสี สีเหมือนตัวนี้เลยค่ะ
สี yellow ค่ะ
สี yellow นะคะ
สีเหลืองนะคะ
แต่ว่ามูด แต่ว่า
Camel ลูก
แต่ว่าคาเมลเขาจะเป็นสีสีอ่อน
ค่ะ อันนี้ อันนี้คือ Camel อูฐใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น camel อูฐ แล้วอันนี้เป็นลิง
Monkey
monkey นะคะ monkey เขาจะจะปีนใบไม้ปีนใบไม้ไปเรื่อยๆไป
ค่ะ อืม
ไปสูงเลยนะคะสูงมาก
ปีนกิ่งไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ตัวต่อไปค่ะพี่เอย่า
ตัวต่อไปเป็นแพนด้า
อ๋อ แพนด้า
แพนด้าเขาจะกินแต่แต่ใบไผ่
อืม เพราะว่ามันคงอร่อยสำหรับเขาใช่ไหมคะ เป็นอาหารหลักของเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วอันนี้เป็นเป็นหมู
เป็นอูฐค่ะ
เป็นอูฐนะคะ
Camel นะคะ
camel นะคะ
เขาอาศัยอยู่ในในแถบไหนคะ แถบที่มีอากาศหนาวเย็นหรือว่าอากาศเป็นยังไงคะ
อากาศร้อนมากๆ
อ๋อ ถ้าอาศัยอยู่ในอากาศหนาวเย็นเหมือนเพนกวินเขาจะอยู่ได้ไหม
เขาจะอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตาย
อืม อ๋อ แล้วเพนกวินล่ะ เพนกวินเขาอาศัยอยู่ในในอากาศแถบแบบไหนคะพี่ย่า
อากาศหนาวมากๆ
อากาศที่ อ๋อ อากาศเย็นๆเลยใช่ไหมคะ อย่างเช่นภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมคะ
แต่ ถ้าถ้าเขาอยู่ในอากาศแล้วเขาจะจะเหี่ยวแห้งแล้วเขาก็จะตายเลย
อ๋อผิวเขาจะแห้งใช่ไหมคะ อันนี้คือเพนกวิน นกเพนกวินใช่ไหมคะพี่เอย่า
นกเพนกวินตัวเขาจะเป็นสีสีดำนะคะ
อืม ตัวต่อไปค่ะพี่เอย่า
ตัวต่อไปเป็น เป็นนกเอ่อฟลามิงโกนะคะ
ค่ะ นกฟลามิงโกยืนแบบไหนคะ
สี
เขาชอบยืนแบบไหนคะ
ยืนแบบ เขาชอบยืนแบบนี้
อ๋ออ๋อ อ๋อ ยืนกางแขนขาเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ตัวต่อไปค่ะ
ตัวต่อไปเป็นเป็นแคนการูที่เจอเจอที่ออสเตรเลียนะคะเป็นแบบนี้นะคะ
อ่าเขาจะ ท้องเขาจะเป็นยังไงคะ
ท้องเขาจะมีรูให้ให้ใส่ ให้ใส่ลูกของเขานะคะ นี่ค่ะลูกของเขา
อ๋อ ค่ะ
ตอนตอนเขาอยู่ในในท้องของเขาเขาจะคลอดออกมาจากรู
อืม เขาคลอดออกมาจากช่อง ช่องคลอดของเขา แต่ว่าลูกเขาชอบอาศัยอยู่ในหน้าท้องของแม่เขาใช่ไหมคะ เพื่อให้ปลอดภัยแล้วก็อบอุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็ตัวสุด
แต่เขาจะโผล่หน้าออกมาอย่างเดียวไม่โผล่ตัว
อ๋อ ค่ะเพื่อ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหนาว
หายใจใช่ไหมคะ
แล้วแล้วตัวสุดท้ายก็เป็นตัวโคอาล่าค่ะ โคอาล่าเขาจะอยู่ เขาจะเกาะต้นไม้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
อืม อาศัยอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เราอ่านครบหนังสือแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เพื่อนๆทำกิจกรรมแบบนี้เหมือนน้องพี่เอย่านะคะ ไว้เดี๋ยวเพื่อนๆมาซื้อสมุด มามาแบบนี้เหมือนน้องพี่เอย่าแล้วคะ แล้วก็สอนให้พี่เอย่าดูช่องสลังเฮของเพื่อนๆด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้พี่เอย่าช่องสลังเฮด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ